ตำรวจตำรวจ
มาดิพี่ซีมาดิ
เก็บของไว้เรื่องของเต็มเลย
โอ้ยตำรวจเยอะมากนะตำรวจ
ตำรวจเยอะนะ
ขอโล่ขอโล่
ตำรวจสามเลย
ขอโล่โล่
ตำรวจระบางยังไง
โอ้โล่นี้บาเลยพี่เพชร
ไปสองชั้นได้ดิ ไปสองชั้นแล้ว
ดูตายแบบค่อย
เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้ใครอ่ะ บังให้บังให้
ตาย
เดี๋ยวรอรับเดี๋ยวรอรับนะใครตายอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ครับแบ็คลงมาน้อยซะด้วยประเด็น
ไอ้ซีซีเข้า
ตายสองตายสามตายสาม
พี่หมูข้างหลังข้างหลังมาพี่พี่พี่
อยู่ไหนครับ
มีใครดูใต้พี่
ครับ
แต่มีหัวไอ้เหี้ย
ต่อไม้ต่อไม้
ไอ้
กูยิง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อย่าดันออกไปนะจุดเกิดจุดเกิดนะไม่ต้องดันออกไป
ต่อไม้มีต่อไม้มี
ไม่ไม่เหลือเหมือนกัน
โอ้โหดินแดง
ไม่เหลือเหมือนกัน
ตายตายตาย
หมดหมดกันหมดหมดกันหมดหมดกันแต่สามสิบนัดนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอพี่พี่พารถไปส่ง
โอ้โหตรงไหนตรงไหน
ส่งหลังพวกมันเลยดิหลังหลังต้นไม้อ่ะ
คอนมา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 
ไอ้ทีไม่ไปหน้าเมืองเข้าหน้าเมืองเข้า ไม่ต้องไป
โอ้ยทำไมพี่
ไม่
มึงจะไปทำเหี้ยเหรอวะ
ไปหาที่ไป
โอ้หินสามมาเลย
ไม่ไม่เห็นสามลงนะถอยมาได้ไหม
ไป
เฮ้ยหน้าเมืองมาเต็มเลยหนู
ขอแป๊บนึง
ตายตายตายโอ้โหหน้าเมืองแกอะไรวะน่ะ
โอ้ย
พี่โจพี่โจตีหน่อยพี่โจ
เลยเลยเลย
เลขไหนวะเลขไหน
เราโดนตับ
ฮะ
ตายพี่ตายตีหน่อยตี
แป๊บกลับมาต้องวิ่ง
โอ๊ยโอ๊ยตีมาตีมาตีมา
มีตัวที่หลังโพสแล้วนะมีตัวที่หลังโพสแล้วนะ
พี่โจ
ตีมาตีมา
กดเด็กตอนนี้
คนพีดีเขาเก็บ
ทีต้องแคมป์ต้องตี
แม็กไม่เหลือแล้วอ่ะ ต้องเก็บแม็กเลยนะ
เฮ้ยสวยพี่ใครมารับ
เลขอะไร
มาที่โฟแล้วที่โฟนะที่โฟนะ
ไม่เดี๋ยวกูล็อกเดี๋ยวกูล็อกให้
โอ๊ตรอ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 
แล้วพี่โจ
ลงไหนลงไหน
ไอ้
พี่โจมีเสร็จ
แดงแดงแดง
เออแม็กหมด
โจ
เขาตาย
แม็ก
มาตอนไหนวะ
เยสมาเต็มเลย
ใครใครขี่รถมารับหน่อยดิแดง
แป๊บพี่
ตีอย่าดันนะพี่โดงอย่าดันนะ
แล้วพี่เบสส่งไปไหม
พี่โจมาแล้ว
ตายแน่กูว่า
ฮัลโหลพี่เจทราบของตอนเล็กขนาดต้นไม้
ครับเต็มเลยครับเต็มเลยไปไปหมดแล้ว
อย่าดันนี่อย่าดัน
เหี้ยเต็มเลย
มารับด้วย
ไปออกมารับหน่อย
เดี๋ยวเรา
จะอิ่มโซล่าอยู่แล้วไอ้เคียทุกแคนที่นี่ลง
จะลงนะพี่
เอารถมารับด้วย
พี่พี่พี่มีใครอยู่บ้าง
เฮ้ย
เขียนว่า
พี่เอาเป่าใหญ่มาพี่
เฮ้ยแล้วเขาพี่
ไปด้วยพี่ไปด้วย
วิ่งเป็นเข้าโพส
เดี๋ยวเราน้องด้วย
พี่ใครขับรถมารับเลย
ถังแล้วพี่โอ้หลุดไอ้เหี้ยเอ้ยในพีดีอยู่ห้องเล็กเลย
กูมียาด้วย
ลงเรื่อยๆ
กูลองเล่นตัว
โอ้โห
พี่ใครตำรวจมียาไหมขอขอหน่อย
ไม่มีเลยครับ
ไอ้ไม้ตกกับพี่บ้านกินไม้ชั้นอ่ะ
มันเยอะจริงนะ
พี่เอสพี่เอส
กินหอย
โอ้โดนขึ้นมาโดนขึ้นมา
ตายต่อ
ตายตาย
ตายจะเป็น
ตามจริง
แล้วโจขึ้นแล้วก็
โอ้ตายเว้ยเอ้ย
ไอ้ไอ้ไม้ตก
โคตรเยอะโดนถมโคตรเยอะ
โดนไม่ได้
แต่คนเราลงไม่ครบเรามือขวามือ
โลกไม่พอดันสาระเลย
เฮ้ยโดนเอวีดียิงเยี่ยม
ดันออกมา
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
เอวีดีอยู่ไหนวะพี่
ปลาเจ็บแล้วปลา
พีดีวีดี
พี่ปา
ขึ้นหลังคาสองชั้น
ตายตายสองตายสอง
ตาย
ใส่ร่มเลย
โอ้โหเฮีย
ทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วกูยิงตาย
ไปทำจุด
สองตัวเลย
เดินยาก
อะไรปะ
เพื่อนเข้าได้
ได้แล้ว
มึงยิงตัวนี้
ไม่เราอยู่
ลงมาแล้วเนี่ย
มึงตามรอยพี่ต่อ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตาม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 รอยโลกเข้าไปเร็ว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 ตัวต้นไม้
เห็นหนึ่งมีตัวนะเห็นหนึ่ง
ไอ้ Gojo หน้าพี่ตายยัง
พี่ฟ้ากดอยู่
นะ
ไปเลยไปเลยไปก่อน
ยังไม่มีนะมันเนี่ยมันไปมีต้นต้นขวาผมพี่เห็นปะตายตายตาย
โอ้ยโจแม่งมียาปะ
ลงหมดลงหมดแล้วปล่อยแม็กผมทำอะไรไม่ได้
ที่กูถึง
แคมป์บ้านตู้บาน
มันตู้เต็มเลยมันตู้เต็มเลย
ประตูรถน่าจะมี
ตายหนึ่งตายหนึ่งรถอ่ะ
มันน่าจะดีกว่าบ้านตู้นะ
สองชั้นเริ่มไป
รับรับตายป่ะตาย
เฮ้ยเฮียซิตกใจหลัง
ตายตาย
ตายตายตาย
บ้านสอง
เร็วมารับสองชั้นบันดำเด้อเยอะนะ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้วขอขอเพื่อน
กูตาย
ไม่มีเลยพี่ผมก็ไม่มียาวแต่ว่าไม่มีอะไรเลยตายตายสวยเอ้ยตรงตรงกำแพงขาวตายจีกำแพงขาวตายยัง
ตายสองตายสองตายสอง
อ๋อสองชั้นเข้าสองตัว
เฮ้ยใครโยนระเบิดมาวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตาย
ตาย
ไม่ตายไม่ตายก็ตาย
เหลือจัดเว้ย
ตาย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 
สวยสวยพี่เก็บยาพี่เก็บยาพี่เก็บยาพี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
รับตีพี่
แต่หน้าต่างก็มีนี่หว่า
สอง
บ้านดำ
เป็นนี้แต่นี่เดี๋ยวเป็นอันนี้แต่ผมไม่ครบคะแนนให้แล้วนะครบเลยครบเลยแต่ครบเลยว่าครับไอ้ไอ้ผมครบของแม่งแต่
ไอตรงตรงตรงข้างหน้าตาย
ตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
โซโล่เขาเลือดดำ
ตาย
ตายตาย
บ้านไหนนะ
ตัวตัวตัวเดียวตัวเดียว
เจ็บเจ็บ
โอ้โหตายเยอะเจ็บแล้วเจ็บแล้วลงมา
โทษโทษโทษเพื่อนโทษหมดแล้วพี่พี่ที่มา เหลือหลังโรงพยาบาลนะ
บ้านไหลรั้วรั้วเข้ามา
ไม่ได้ ว่าตัวนึงอ่ะใครยิงปิดอ่ะ ตายตายเอ้ยมันเอ้ยมันมีไอ้ไม้ด้วยนี่หว่า
ใช่เหรอ
ไอตอนเราไอตอนเรายิงตายไปตัวแล้วเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวไอ้ไม้
เออไม่พี่ดีไปแต่
ต้า
นั่งมาแคลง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 
เอ้ยไอ้ไม้หน้าหน้าฟ้า
ตาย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 
เออ
หลังหน้าต่าง
แค่ดิบน่าจะแค่ดิบ
เป็นเลขเลยวะนะ
เอาคนเอาคนเอา
ตาย
ใช้เกิดหินสอง
หวยนี่ไงเฮียเด็กวันบี
ขอตีหน่อยเหรอ
ฮะ
มันอยู่ตายง่ายอย่างไรเฮีย
ตายตายตายไล่ตรงตู้อะ
บนพีดีเยอะอยู่นะ
เยอะดิพี่บนพีดีอ่ะ
กูแตกกูจะแตกกูแตกไม่ตาย
อ๋อบนพีดีให้มันลงได้ปะเจ็บ
นี่กดหมดแม็กเลยเฮียในโปรกูอยู่วะ
บ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ในโปรกูอยู่วะ
เอ้ยโปรสามปืนเดียวอ่ะ
เฮ้ย